เนหนอะนี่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 โหนี่หมดเลยอฮ้ยเยเฮ้เ้เฮ้ย้เยเยเยเ เอาคืนเอาคืนไอ้เดินเดินไม่หลับไม่นอนกันเนี่ยเร็วๆร็วจะดูก็ไม่ใช่เหรอทะเลหมอกเหรอเร็วปวดนอกไม่พอเข้ามาปวดข้างในด้วยอืออไปไปไปต่อจำได้เพลงเดียวเนี่ยจำได้เพียงเดียวโดนเต็มเต็มกับเพลงนี้แหละมันต์ทะเลหมอกทะเลหมอกอือ นี่เสียงมันคุ้นๆนะใจนอยู่กับเธอเนี่ยอ้าวนีครับนๆโอ้โหขี้หรือเ่าเฮ้ยมีขยบแล้วขยบแล้วขยบแล้วเข้าทางไหนวะทางนี้ประตูมีจุเ้ยยน่ ก็นเต้นให้เลยดีกว่ามั้งถอดสมอเลยดีกว่าเอ้ถอดสมอเลยเฮ้ยวถอดสมอเลยเบลถอดสมอเลยเออไ่เปิดไม่ใครจุดเออใครจุดเผาเออใครหอป่ามงเไอ่เอมันมันปนทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ยอมป่า คือนี่หลับหลับนอนกับเขาไหมครับเนี่ยนอนกับเขาไหมครับเนี่ยหรือว่ามานั่งร้องเพลงกับเขาดีรู้สึกว่าใจฉันจะอยู่กับาใเขาเมื่อคืนโดนเป็นเต้นแรกครับก็เลยไปช่วยช่วยเขาอย่างเงี้ยเฮ้ยมาได้ยั